สวัสดีครับเพื่อนๆชาว The World of Mark Thawin คลิปนี้นะครับมาร์คก็มา unwrap กระเป๋านะครับ ก็คอลเลกชันนี้มันเป็นคอลเลกชันที่กระเป๋าสวยมากนะครับ เป็นคอลเลกชันล่าสุด บอกเลยว่าเราดูแปลกหูแปลกตา เพราะว่ามักได้มา staycation อยู่ที่โรงแรมเดอะคาเปล่านะครับ ได้นอนห้องสวีทแล้วก็ได้ sit down dinner ที่ตรงบริเวณ terrace ด้วย ก็ตื่นสายนิดนึงแต่บรรยากาศดีมากครับ ต้องขอบคุณนะครับที่ The Capella เป็นสปอนเซอร์ใจดีวันนี้นะครับ เอามาเปิดดูชิ้นแรกก่อนเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าน่ารักน่ารักนะ ที่ต้องมาเปิดที่นี่เพราะว่าเมื่อวานนี้ถ่ายคลิปพิเศษนะครับ เดี๋ยวคุณคงได้ชมอันนี้นะ เป็นกระเป๋าใบน่ารักน่ารักที่เป็น vanity นะครับ สีเทา แต่มีหู อันนี้ก็เป็นรุ่นที่นิยมยอดนิยมตลอดกาลเลยนะครับ ใบนี้ก็น่ารักเก๋ไก๋ นี่อยู่กับน้องเอลซ่า น้องเอลซ่าวันนี้เรียบร้อยจ้ะเพราะกลัวไม่ได้ออกกล้อง <laughs> นี่น่ารักสีนี้น่ารักมากเป็นสีใหม่นะครับ เป็นสีเทาอ่อนน่ารักแล้วก็มีหูด้วย อันนี้เหมาะสำหรับถือไปงาน หรือว่าถือช้อปปิ้งเก๋ๆก็ได้ครับเป็นอ c เซสซอรี่ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้กระเป๋า Chanel เนี่ยออกมา โดยเฉพาะซีซั่นนี้นะครับ ออกมาเยอะแยะมากเลยแล้วทุกๆรุ่นก็หายากนะครับ อันนี้ก็เป็นตำนานแล้วก็มีหูอีกเพิ่มลูกเล่นคือหูเขาฮะฮาร์ดแวร์สีทองน่ารักมากนะสะพายกับชุดนี้ก็เก๋เห็นปะเข้าได้กับหลายชุดนะครับ สีสีเทานี้ เรามาดูชิ้นต่อไปเลยดีกว่า อันนี้คือชิ้นไฮไลท์นะครับ ใบสองอุ้ยหนักมากหนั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 กมาก บอกเลยนะว่ากระเป๋ารุ่นนี้ในประเทศไทยมาเปิดคนเดียว พวกกระเป๋า limited อย่างที่มักเคยพูดไปแล้วนะครับ ว่าเป็นการลงทุนที่ดี จริงๆกระเป๋าเขาออกมาหลายรุ่นมาก หลายรุ่นก็เหมาะที่เอาไว้โชว์อวด status บางรุ่นก็เอาไว้สะสมเป็นคอลเลกชันแล้วก็ที่สำคัญเวลาที่ผ่านไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดมูลค่าเพิ่ม เพราะว่ามันไม่ได้ผลิตออกมาแล้ว นอกจากผลิตรุ่นใหม่ แล้วเราก็ยากที่จะเดาได้ว่า กระเป๋ารุ่นไหนจะเป็นกระเป๋าที่เก็บแล้วมีราคานะครับ แต่เพราะว่าเราซื้อเยอะพอสมควรจนเรามีองค์ความรู้ที่จะเลือกเก็บกระเป๋าแล้วว่ากระเป๋าอะไรที่ในกลุ่มตลาดบนๆแล้วมีลูกค้า brand loyalty เขาที่ชอบแล้วสะสมกัน แล้วอย่างที่บอกครับทุกๆแบรนด์นะจะมีสาวกแบรนด์เกิดขึ้นใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลานะครับมาร์กก็เช่นกันคือมาร์กก็เป็นสาวกใหม่เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ พอเรารู้สึกว่าเรารักแบรนด์เนี่ยอะไรที่มันหายากแล้วเรามีสตังค์มีอะไรมากขึ้น เราก็พยายามจะไปหาของสวยๆก่อนหน้าที่เราเล่นนะครับ เช่นกันก็จะมี New List ที่เกิดขึ้นมาใหม่แล้วเขาก็รุ่นใหม่ๆเขาสามารถเก็บได้แต่รุ่นเก่าก่อนหน้านั้นที่มันหายากเก็บไม่ได้ แล้วถ้ามีโอกาสเขาก็จะยอมเสียเงินซื้อในราคาที่เขาพึงพอใจนะครับเอามาเปิดเลย มาดูใกล้ๆ เป็นอะไรที่ภูมิใจเสนอ นี่มาในกล่องสีดำ เป็นกล่องหนังแกะสีดำนะครับ แล้วก็มีนี่ครับฮาร์ดแวร์สีเงินนี่นะครับ เดด มีกระจกข้างในด้วย นี่เห็นไหมเด้อมีกระจกข้างในด้วย ตรงนี้ก็เป็นชาแนลนะครับ เป็นกล่องคอลเลกชันสะสม อ่ะ มาเปิดให้ดูอันแรกเลยดีกว่า อันเนี้ยโอ้น่ารักจัง น่ารักมากๆ เป็น reissue นะครับ เป็นหนึ่งในคลาสสิกชาแนลนะครับ Iconic Bag นะครับ ที่ควรสะสม ปกติจะไม่มาไซส์นี้นะครับ นี่สวยไหม อันนี้เป็นสีงาช้างสี ivory นะครับ สวยมากๆ อันนี้มักบอกเลยนะมักซื้อมาสะสม นี่เห็นปะสวยเป็นสีงาช้าง จริง ๆ เราจะสะพายออกงานก็ได้ ถ้าเผื่อเราสะพายออกงาน ทุกคนก็รู้ว่าทั้งชุดเนี่ยมันเป็นชุดที่แพงนะครับ สีที่ออกมาก่อนนั้นนี้ก็คือสีดำแล้วก็สีแดง นี่เป็นหนึ่ง iconic bag นะครับ reissue นะ น่ารักมาก แต่จริงๆก็แอบเสียดายสีดำที่เราไม่ได้สะสมนะครับ ที่ตอนแรกไม่สะสมก็คิดว่ามันก็คงออกมาแบบว่าไม่ค่อยปังแต่สุดท้ายอ่ะหมดไวเลย และสีแดงก็หมดไว อันนี้ก็หมดไวนะครับ ในเมืองไทยมีไม่กี่ชุดนะ ใบที่สองนะครับ เป็นบอยนะครับ ใครก็รู้ว่ากระเป๋าบอยเนี่ย เป็นรุ่นรุ่น iconic อีกรุ่นหนึ่งที่คนชอบนะครับ อันนี้มาในสีขาวเลยนะครับนะฮาร์ดแวร์สีเงินนะครับ สีเงินด้านนะครับ แล้วก็ดูเป็นวินเทจ กระเป๋ากล่องนี้นะครับ รวมสี่ใบนี้แปดแสนกว่าบาทนะครับ
Oh God.
อ่ะ รุ่นต่อไป รุ่นนี้นะครับ Gabrielle แต่เข้ามาในในเวอร์ชั่นของ tweed Gabrielle นี่เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เป็น iconic bag เป็นอะไรที่มักชอบมันเก๋เพราะว่า Pharrell Williams เขาเขา represent เนาะกับ G-Dragon นะครับ อันนี้ เนี่ยน่ารักมากเลย เหมือนกระเป๋าใหญ่เลยอะ แต่เอาตรงๆแอบเสียใจนิดนึง เพราะว่าเราอยากได้เป็นหนัง ก็ไม่เป็นไร มันอยู่ในชุดสะสมเขา ยังไงก็ Chanel เนาะ Gabrielle Bag เนี่ย พิเศษในเรื่องของการดีไซน์ที่ออกมาเป็นสายเหล็กสองสีนะครับ โลหะที่เป็นทองกับโลหะที่เป็นเงินด้านนะครับ ซึ่งเอ่อเขาทำให้เรา mix and match ในการแต่งตัวได้ เราสามารถแต่งตัวเป็น street ได้นะครับ แต่งตัวง่ายๆหรือแต่งตัวหรูได้ แต่จริงๆ รุ่น Gabrielle เนี่ยเป็นกระเป๋าที่ดูเป็นแฟชั่นมากๆเลยนะครับ แต่ใจอยากได้หนัง อันนี้มาแล้ว คลาสสิกชาแนลสีขาว แต่มันก็ทำให้สวยเนาะ อันนี้หนังคลาสสิกสีขาวสวยมากเลย ว่าดำสวยและขาวสวยกว่าสีไอวอรี่สวยๆ มาในหนัง คาเวียร์นะครับ สีขาว น่ารักมาก นะครับ ก็อย่างที่บอกครับ กระเป๋าสีขาวค่อนข้าง sensitive มากนะครับ คือ Chanel เนี่ยกระเป๋าหนังนะครับของเขาเนี่ยสีอ่อนทุกสีไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีครีมสีเบจนะครับ ไม่แนะนำให้ถือสะพายกับยีน เพราะว่ายีนมันมีขั้นตอนในการฟอก คือบางตัวฟอกไม่ดีแล้วสีมันหลงเหลือนะครับแม้กระทั่งผ้าขาวเสื้อขาวของเราบางครั้งก็ยังติดสีกับยีนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไปเลอะอย่างเงี้ยเขาไม่รับแก้รับซ่อมนะครับ Chanel เขาจะรับแก้ในเรื่องของงานเย็บมากกว่า ถ้าด้ายหลุดลุ่ยหรือพวกอะไหล่ที่เป็นเหล็กโลหะมีปัญหานะครับเขาก็จะดูแลให้ตลอดชีพเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามไลฟ์สไตล์ของมาร์คนะครับ ถ้าหากชอบคอนเทนต์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และช่วงนี้มาร์คก็ไลฟ์มาเจอบ่อยๆ ดูไลฟ์สไตล์มาร์คได้ตั้งแต่เช้าทุกๆวันเลยนะ ถ้ามาร์คไม่ยุ่งจนเกินไปจะไลฟ์พูดคุยกัน ฝากติดตามชม The World of Mark Thawin ในทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี หรือ Facebook Page นะครับ ก็ช่วยให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย